สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แพนด้าจะมาสอนวาดรูประบายสีฟักทองวันฮาโลวีนแบบง่ายๆกันค่ะ มือใหม่ที่เพิ่งหัดวาดก็สามารถวาดตามได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มวาดกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้เราวาดเส้นโค้งฝั่งซ้ายมือ ค่อยๆวาดเส้นโค้งแบบนี้ลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้วาดเส้นโค้งตรงมุมด้านบนที่เราขีดเส้นเมื่อสักครู่นี้ ขีดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นโค้งเล็กน้อย ตามด้วยเส้นโค้งใหญ่ เพื่อเป็นตรงกลาง แล้วก็สลับกันไปมาแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการวาดเส้นโค้งให้เราทำมือให้นิ่งที่สุดนะ แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่หัดวาด มือยังไม่นิ่งก็ยังไม่ต้องซีเรียสค่ะ ต่อไปขีดเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนเพื่อเป็นขั้วของฟักทองค่ะ ถ้าพี่แพนเรียกชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยนะทุกคน จากนั้นเราก็มาวาดใบของฟักทอง ใครที่วาดตามไม่ทันให้กดหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนแล้วค่อยวาดตามนะคะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วให้ขีดเส้นโค้งเพื่อเป็นฟักทองด้านข้างค่ะ จากนั้นให้วาดเส้นโค้งด้านล่าง ค่อยๆวาดตามรูปที่สอนเลยนะคะ ต่อไปให้ขีดเส้นขึ้นด้านบนค่ะ เพื่อจะได้ดูเป็นมุมของฟักทองนั่นเอง จากนั้นให้เราหาตรงกลางเพื่อวาดเป็นจมูกค่ะ ขั้นตอนนี้พี่แพนวาดรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ระบายสีดำ ตามด้วยวาดวงกลมเพื่อเป็นดวงตา วาดวงกลมสองวงซ้อนกันนะคะ ด้านในจะเป็นวงกลมวงเล็กแบบนี้ หลังจากนั้นก็ระบายสีดำค่ะ ต่อไปวาดปาก ขีดเส้นโค้ง หยุดไว้ก่อน แล้วก็วาดเส้นโค้งลงมาคล้ายๆฟันแบบนี้ค่ะ ให้ดูไปทีละขั้นตอนแล้วค่อยๆวาดตามนะทุกคน แค่นี้เราก็จะได้รูปปากของฟักทองเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมระบายสีดำด้วยนะ ขั้นตอนต่อไปพี่แพนจะตัดขอบเส้นให้ดูเข้มและดูใหญ่ขึ้นค่ะ ส่วนขั้นตอนการระบายสีพี่แพนใช้สี marker ค่ะ สี marker นอกจากจะให้สีที่สดแล้วก็เข้มมากๆแล้ว ระบายง่ายไม่ปวดมือด้วยนะ ถ้าใครอยากใช้สี marker เหมือนพี่แพนแปะลิงก์ไว้ให้ในคลิปใต้วิดีโอแล้วค่ะ แต่ถ้าใครที่มีสีของตัวเองอยู่แล้วก็สามารถใช้สีของตัวเองได้เลยนะ ขอให้ทุกคนระบายสีให้มีความสุขและสนุกค่ะ รูปฟักทองวันฮาโลวีนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างทุกคน ชอบคลิปนี้ไหมเอ่ย ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้พี่แพนฝากกดติดตาม กดถูกใจ และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย